โอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับช่องหมูอี๊ด TV ครับแล้วก็เราเราเราอยู่ในเกม FC Mobile นะครับก็วันนี้จะมารีวิวรถท่า MATTHÄUS นะครับตำนานจากเยอรมนีหรือว่าอินซีเหล็กนั่นเองนะครับเมื่อคืนก็เยอรมันนะครับ ตบฝรั่งเศสไป สองศูนย์ นะแล้วก็ไคฮาวเวตผมนะฮะจัดไปหนึ่งลูกด้วยนะครับ นี่ครับ MATTHÄUS นะครับซื้อมา โอ วี อาร์ เก้าสิบเจ็ด นะครับก็ ตอนนี้เม็ดแดงนะครับฝึก ยี่สิบห้า เรียบร้อยนะได้ โอ วี อาร์ อยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับตำแหน่งที่เล่นได้นะมี ซี บี แล้วก็ ซี เอ็ม แล้วก็กลางรุกนะครับหลากหลายมากครับพลังงานให้มา ห้า ดาวเต็มนะครับถ้าสกิล สี่ ดาวพิวๆนะฮะ นี่ครับความถนัดเท้าไซส์สี่กว่าห้าเนาะ เสียอย่างเดียวคือเรื่องส่วนสูงอาจจะดูตัวเล็กไปหน่อยนะครับ ฝีเท้า หนึ่งร้อยหนึ่ง นะ stat ก็จะให้ดูเร็วๆนะครับนี่ครับการเลี้ยง หนึ่งร้อยสิบแปด นะครับ อืมการควบคุมลูกบอลดีครับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่บวกอ่ายี่สิบห้านะครับนี่การกระโดดก็ดีนะครับการหม่งก็ดีเก้าสิบเก้านะครับการรับรู้หนึ่งร้อยสามสิบสามนะครับบวกสิบ การรับหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะทุกคนนี่สภาพร่างกายครับประมาณนี้เลยหนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะ แล้วก็ความแข็งแรงหนึ่งร้อยสิบหกบวกยี่สิบห้านะครับการทรงก็ดีครับหนึ่งร้อยสิบห้าอยู่ที่หนึ่งร้อยขึ้นหมดนะครับฟรีคิกโคตรดีเลยหนึ่งร้อยสามนะครับยิงลูกโทษก็ดีนะครับเก้าสิบแปดนั่นเองนะครับลูกวอลเล่เก้าสิบหกนี่ครับ นี่ครับพลังยิงหนึ่งร้อยหกแล้วก็การยิงลูกไกลดีนะครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเนาะการยิงอยู่ที่เก้าสิบเจ็ดนั่นเองนะครับ ส่วน work rate เป็นสูงสูงนะครับมีพลังแฝงให้มาสี่อย่างครับร่างกายแข็งแรงแล้วก็เน้น tackle แล้วก็ยิงประตูจากที่ไกลแล้วก็แรงอึดและรอบรอบสองนั่นเองนะครับ เนาะส่วนราคาอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบแปดล้านถึงหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ล้านนะครับก็
โอเวอร์ท็อปอัพร้านบริการรับเติมเกมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น FC Mobile มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนคน และจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมาแล้วมากกว่า ห้า ปี ช่องทางการให้บริการ Website Over Top Up หรือจะเป็นแฟนเพจ Facebook และ Line ไอ ดี at over underscore top up อย่าลืมใส่แอดกันด้วยล่ะ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับผม
มาครับสุ่มแรงกันไปนะฮะก็ ผมได้ไปแอบเล่นมาแล้วนะสำหรับรถท่า MATTHÄUS นะครับผมรู้สึกว่าเวลายืน อ่า ซี ดี เอ็ม รู้สึกว่าจะชอบเล่นเกมบุกซะส่วนใหญ่นะเวลาลงมาลงมาไม่ค่อยจะทันนะครับก็เลย ตอนนี้ผมจะจับมายืน ซี เอ็ม นะ ก็คิดว่าน่าจะมีอะไรที่ดีขึ้นนะครับ นี่ฮะเอาวิเอร่ามายืนกลางรับไปเลยนะครับ เพราะว่าได้ลองนะฮะข้อเสียนะครับ เดี๋ยวพูดก่อนเลยนะข้อเสียคือ รูปร่างส่วนสูงนะครับเวลาเล่นลูกกลางอากาศนะครับ อาจจะมีพลาดนะ เวลาเราเสียเตะมุมอะไรประมาณนี้นะครับ มาฮะ ซาร่าครับ คันโตน่า เกือบนะฮะ ยิงเล่นทางด้วยนะครับ อืม อันตรายนะทุกคน ลูกเตะมุมนะ จริงๆผมก็อยากเล่นยายาตูเล่ตัวเก้าห้านะ ผมคิดว่าน่าจะสมดุลแต่ว่าอยากเปลี่ยนอะไรลองใหม่ๆดูนะครับ ก็เลย โอ้โห โอ้โห คมจริงว่ะ ลูกนี้ว่ะ คันโตน่าว่ะ เดอะคิงว่ะ นี่ฮะ อื้อหือ ยิงแบบได้เฉียบขาดจริงๆนะลูกนี้นะครับ โรดี้ก็น่าเล่นนะ ถ้าใครชอบใส่รับนะครับ ผมว่า MATTHÄUS เนี่ยจะเล่นเกมบุก <laughs> จะขอบอลอย่างเดียวเลยนะ โอ้โห ตอกส้นออกไปนะฮะ มาครับ เวียร่า เดอะบอย คันโตน่าครับผม มา ไปครับ อือหือ MATTHÄUS อาจจะไม่ค่อยได้พากย์ทุกคนตั้งใจอยู่นะฮะ มาครับเวียร่า MATTHÄUS เรียบร้อยหรือเปล่าลูกนี้อาหามาครับ ได้อยู่เนี่ย เออ นี่ครับ ใส่เบอร์ห้าไปเลยนี่ครับ เนี่ยวีล่าให้ครับ แล้วพิงพิงนิดนึง ได้แข็งอยู่นะทุกคน นี่ครับ ยิงขวาข้างถนัดด้วยนะครับ ก็หนึ่งศูนย์นะ มาครับ ปิมบง เดอะบอยฮะ โอ้ เล่นเร่งเทมโปครับผม วานเบอร์ซี่ครับ จะให้คันโตน่า ยังเกี่ยวดักมาได้ มาครับ ฮาแลนด์ มาเทวุฒ อองลีครับผม อองลีไป อองลีมา อองลี ฟรีนาน มาเทวุฒยิง อื้อหือ เกือบได้ เกือบได้เหมือนกัน เกือบได้นะครับ ไปฮะ คือเรื่องพลังแฝงเนี่ยให้มาเยอะจัดเลยนะ MATTHÄUS เนี่ย โอ้โห โอ้ยนึกว่าหายซะแล้วนะครับ ไม่เข้าอ่ะ จน โอ้โยนคานสามเหลี่ยมพอดีเลยนะทุกคน โอเคนะครับ จบครึ่งแรกนี่เสมอกันอยู่หนึ่งหนึ่งนะครับ วิ่งไม่มีหมดนะ MATTHÄUS นะครับ ก็มีพลังแฝง แรงอึดแรงระเฮือกสองนะครับ ไปครับจริงๆก็วิ่งไม่ค่อยหมดอยู่แล้วนะ ทุกวันนี้นะ นักเตะแต่ละตัวนี้วิ่งวิ่งไม่หมดว่ะผมว่า <laughs> สี่ดาวครึ่งนี้ก็เหลือๆแล้วนะครับ มาฮะอิโมโมฮะ ฮาแลนด์ อืม จ่ายตัดเข้าไปจะให้กุลิตนะครับไม่ดีเท่าไหร่กุลิตไม่ออกมาเอา เดี๋ยวจังหวะนี้จะโดนสวนเรียบร้อยหรือเปล่าโอ้โหรีบยิงไปหน่อยโอเคครับยังได้อยู่ เกือบหลับครับเกือบหลับเหมือนกัน มาครับ MATTHÄUS ให้มาที่กุลิต อืมเสียให้ลีโอฟูรินานครับผม ลีโอฟูรินานมาขึ้นมาสูงเหลือเกินนะครับเดอะบอย มาที่เปอร์ซี่เปอร์ซี่ออกมาโมซาร่าโมซาร่าเจอกับ เตโอ แล้วตัดในมาจะปั่นนะครับMATTHÄUSจังหวะนี้มาตัดไว้ก่อนนะฮะสวยมากนะฮะ มาที่เอมโมโม เอมโมไปครับพาแลนวิ่งทำทางขออยู่ยังไม่ให้ครับผม ดึงจังหวะหนึ่งที่MATTHÄUSมาซาร่าโอ้โหโดนเบียดเสียจุดโทษหรือเปล่าเอ้ยเสียฟรีคิกหรือเปล่าฮะมาครับฟรีคิก เอารถท่าMATTHÄUSยิงไหมทุกคนเดี๋ยวหาก่อนนะ อยู่ไหนวะ ปั่นเองก็ได้วะ มาครับลองของหน่อยแล้วกัน อุ้ยสวบไปดิลูกนี้โอ้โห โอ้ปั่นอย่างคมมาอย่างสวยว่ะ เฮ้ยเอาตัวไปบล็อกก็ไม่อยู่นะครับยิงดีเกินนะฮะดูฮะระยะนี้ครับ นี่ครับอือหือ สดๆฮะสดๆ มีเสียงอะไรก็แก๊กก็ปล่อยผ่านไปนะฮะก็เสียงแมวผมนะคนที่ติดตามก็จะรู้ดีอยู่แล้วนะครับ ผมเลี้ยงแมวหลายตัวมากนะทุกคนไปครับเปิดซี่ครับผม ออกมาที่คิเลียนเนปเป้ ที่เดอะบอยครับผม และเสียให้เอมโมโมจังหวะนี้เอมโมโมจะสวน มาแล้วครับได้ควบมาฟูรินานมาดักดึงจังหวะหนึ่งทีแล้วส่งให้ฮาแลนด์ ฮาแลนด์ฮาแลนด์ดึงอยู่ฮาแลนด์ตัดเข้ามาเอมโมโมอืมเอมโมโมจะจ่ายให้MATTHÄUSเสียบอลแล้วจะโดนสวนหรือเปล่าบอลสองเก็บได้ครับจังหวะนี้ แล้วทีรี่องรีเอาดีให้MATTHÄUS MATTHÄUSดึงดึง ดึงคึงอยู่นั่นแหละก็เสียบอลครับผม มาที่เอมโมโม โดนตัดเหมือนกันนะครับ แล้วเวลาก็ไม่ทดด้วยนะครับจบเลยหรือเปล่า อืม ก็ ยิงได้อยู่นะครับหนึ่งลูกก็ เป็นยังไงกันบ้างนะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูอีกสักเกมไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นอีกสักเกมเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนตำแหน่งแล้วกันเอากลับมาเป็น อ่ายืน ซี ดี เอ็ม ให้ดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไงเนาะ นะ เพราะตอนผมเล่นเนี่ยผมรู้สึกว่าจะ พอเล่นเกมบุกนะครับเวลาโดน โดนทีมแบบตึงๆอ่ะนะครับเร็วๆอ่ะ สวนกลับอย่างเงี้ยมันไม่มีตัวช่วยนะฮะ ก็จะหายนะครับ แล้วก็เสียลูกเตะมุมเนี่ย ลูกเตะมุมเนี่ยจะค่อนข้างกันไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่าส่วนสูงก็โดดดีก็จริงนะครับ แต่ฝั่งนู้นก็กระโดดสูงกว่าไง ด้วยส่วนสูงนะ เจอพวกร้อยแปดสิบเจ็ด ร้อยแปดสิบแปด อย่างนี้ก็ตึงเหมือนกันนะครับ โอ้ stat ค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยนะครับ แรง หนึ่ง เอ็ม ด้วยนะครับ นะฮะ โอ้ อาร์ ไนน์ ครับผม นี่ นี่ตูเล่ตัวนี้นะ ก็ดีเหมือนกันนะครับ มีจูดนะฝั่งเขา แล้วก็โอไวรันครับผม ส่งเยี่ยมให้เรานะครับ ส่งคืนตามมารยาทก่อนนะ สร้างสังคมเกมที่ดีนี่ครับผมมาที่กุลิตนะ รุดกุลิตเสียบอลให้กุลิตเหมือนกัน อ้าวแล้วล้มจังหวะนี้จะโดนสวน มาแล้วที่โอไวรันครับผม โอไวรันโยนเข้ามาข้างในเคลียร์ออกไปได้ครับ เป็นMATTHÄUSนั่นเองนะฮะ ถือว่าทำได้ดี แล้วยังเสียบอลอยู่ครับผม มาที่กุลิต อาร์ไนน์ฮะ แทงออกมา โอไวรันตอกส้น แล้วยังไงครับผม ยังได้อยู่ที่MATTHÄUSและให้รุดกุลิต MATTHÄUSเห็นฮาแดน เจอฟันไดครับ ออกมาที่เอมโมโม ฝั่งขวาบ้างฮะ เห็นเพื่อนแล้วMATTHÄUSมาแล้วครับ นี่ครับ เติมทีมบุกคือบุกสุดจัดเลยนะ นะครับ ใครอยากได้กลางรับที่เล่นเกมลุกก็MATTHÄUSนะ ส่วนผมคิดว่าถ้าอยากได้รับแน่นๆก็โรดี้เลยนะครับ เน้นรับนะครับ สายสมดุลผมว่าตูเร่เนี่ย work นะครับ มาฮะ อองรี อองรีมาเอง เดอะคิงอองรียังไงแล้วเข้าสูตรอย่างนี้เรียบร้อยครับ มาครับ ยิง สวยๆนะลูกนี้นี่เข้าสเต็ปเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เอียงซ้ายเข้าไปนะครับ เอียงขวานะทุกคน <laughs> เอียงซ้าย จะหลุดอ่ะเอามาฮะ ที่อองรีครับผมให้มาที่จูดบลิงแฮม ข้างหน้ามีอานายให้ไม่ผ่านนะครับ แล้วอองรียังมาได้อยู่แล้วแทงมาจังหวะนี้ยิงเองแล้วโอ้โหนี่โป๊กเซฟบอกไปได้ครับ ได้เสียเพียงแค่ลูกเตะมุมเท่านั้นฮะเดี๋ยวมาดูลูกเตะมุมลูกนี้ฮะ นี่ครับเห็นไหมมีอาการนะครับMATTHÄUSนะ นี่ถ้าใกล้ๆนี้คือโดนนะผมบอกเลยนะครับ คือกุลิตยังหม่งมาได้นะครับ ยืน สกรีนแล้วก็หม่งกันอยู่นะครับ ก็ สู้ความสูงไม่ไหวเหมือนกันนะครับ ให้โดดดีแค่ไหนก็ตามนะฮะ มาครับที่โมโมให้มาวิเอล่าเวลาเห็นกุลิตข้างใน และจบเป่าครึ่งแรกนะครับ ก็เป็นอาร์เซนอลที่ ยังนำอยู่ ไงทุกคนพยายามพากอารมณ์แบบเหมือน เวลาดูบอลนะฮะผม มาที่ เทอรี่อองรีครับให้มา อานาย จูดบริงแฮม เจอกับซามอต้านะครับยังมาอยู่ ตัดมาข้างในอองรีให้ที่โอไวรันโอไวรัน เจอกับเตโอครับผมดึงจังหวะจังหวะนี้จะเข้ายิงหรือเปล่ายังมาได้แล้ว สกัดได้จากเอายังเสียบอลครับผม แล้วตัดในครับแล้วกูดิตตัดได้นี้เป็นเกมสวนอ่าฮาแลนด์รอบอลก็โดนฉกนะครับ มาอย่างต่อเนื่องกูดิตตอกส้นมาแล้วยังไงยิงจังหวะนี้แล้วดิกโป๊กเคลียร์ไม่ดีครับโอ้โห เป็น ยาย่าตูเล่ครับที่ยืนอยู่ตำแหน่งนั้นพอดีครับแล้วเข้ามา ยิงลูกนี้ก็ ดึงหนึ่งนะครับ อือหือ ส่งจะโดนจะโดนอยู่แล้วนะครับผม มาครับที่เอโมโมฝั่งอาร์เซนอลก็ เริ่มบุกบ้าง แล้วบอลมายังได้อยู่ที่ รุดกุลิต กุลิตมาลดท่ามัทธิวุฒิ ออกมาที่สมอต้านะครับ ยังไม่มีช่องให้ก็คืนมาที่MATTHÄUSแล้ว ให้ ยังไงครับ ปีเอล่ามาที่กุลิตแล้วกลับคืนที่โรท่าMATTHÄUSก็อาร์เซนอลขึงอยู่พักใหญ่แล้วครับแล้วดึงจังหวะอย่างนี้แล้วเข้าอือหือ การดึงจังหวะของMATTHÄUSก็ทำได้ดีแล้วนะครับแต่ว่า ฟานเดอร์ซาก็ยัง กินฟานเดอร์ซาไม่ได้นะครับยังดักอยู่มุมพอดีนะฮะถ้าเข้าเมื่อกี้ก็สุดสวยนะครับ มาที่MATTHÄUSหนึ่งครั้ง ดึงจังหวะ ม้วนดึงยังไงผ่านเจอมันดินี่นี่อยู่ ล็อกมันดินี่หลุดออกมาได้แล้วได้ยิงลูกนี้เรียบร้อยไหมโอ้โหเสียบสามเหลี่ยมไปเลยครับโรท่าMATTHÄUSจังหวะนี้ มันจะได้ตั้งแต่ลูกที่แล้วแล้วนะครับก็ นี่ครับดึง ม้วนหนึ่งที แล้ว ยิงครับเรียบร้อยครับผมซ้ายขวาก็ได้อยู่นะครับ ข้างซ้ายก็ยิงดีเหมือนกันนะ นะครับ คือผมว่า รถท่าไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่า skill ผมตะกี้คือมันมันเอาเรื่องนะ <laughs> เออโม้หน่อยนะทุกคนมานี่ครับ แปดสิบเจ็ดแล้วนะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวโหมด Major นะเดี๋ยวผมจะไปลองให้นะครับเอาไว้แยกเป็นอีก อี พี หนึ่งแล้วกันนะเพราะว่า ถ้าเอามารวมกันมันจะยาวไปเนาะเดี๋ยวผมจะลองโหมด Major ให้ดูนะครับก็รอดูพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ นี่ครับสังคมเกมที่ดีฮะ แพ้ชนะรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนี่ครับ โอเคนะทุกคนใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วเจอกันคลิปหน้าครับกราบสวัสดีเพื่อนๆด้วยครับ